สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ ที่ลานชมวิวชั้น7ของไอคอนสยามนะครับ ผู้คนเยอะมากเลยนะครับนักท่องเที่ยวเต็มหมดนะครับมาชมวิว ที่ชั้น7ของไอคอนสยามนะครับ นะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับเยอะมากๆครับมีร้านกาแฟกินด้วยนะครับ นั่งกินกาแฟชมวิวสวยๆครับของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับ บรรยากาศด้านล่างแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากนะครับชมจากด้านบนของไอคอนสยามนะครับ ครับ สวยมากๆเลยนะครับบรรยากาศด้านล่างนะครับ มองไปถึงแถวท่าเรือสาทรเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับเยอะมากๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับ กาแฟแก้วเดียวชมวิวราคาเป็นล้านเลยนะครับ วิวร้อยล้านเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูสิครับบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับ มานั่งกินกาแฟชมวิวนะครับ ที่ลานชั้น7นะครับ ชั้น7ของไอคอนสยามนะครับ ครับ ด้านล่างก็เป็นเรือ tourist boat นะครับ tourist boat รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับราคา30 บาทนะครับ ครับเยอะมากๆนะครับนักท่องเที่ยวมาทยอยกันมานะครับ ครับ สวยงามมากๆนะครับ
哇，那我们去上面不是更漂亮？
นี่ครับบรรดานักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับมาถ่ายรูปชมวิวนั่งกินกาแฟกันนะครับ วิวสวยจริงๆนะครับ วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่บริเวณชมวิวชั้น7นะครับของไอคอนสยามนะครับ เนี่ยครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะครับมาชมวิวนะครับ
夜晚好靚㗎，而家唔靚啊，夜晚好靚。
就係啦，你我都去升
嗰啲咪遊船咯。
好似香港買雲。
係啊，嗰度遊船好平，又可以坐嗰啲魚子式啊，又試過呢啲嘅。佢嗰啲咧，啡色啲就免費㗎。如果你食飯咧，車過嚟咧，或者車過嚟咧，免費車你過嚟食飯。喺邊走？